แล้ว
สวัสดีครับ
ครับ
MultiCamp ช่วงแนะนำแนะนำ
ครับผม
นะครับแนะนำ Hand Tool Lansky
นั่นไง
อ่า Hand Tool Lansky
Hand Tool ผมวนก่อน เดิม Hand Tool
เยอะแยะ
Leatherman
อ่าเจ้าเก่า
แบรนด์มหานิยม
Leatherman
นะครับ วางกันลืมลำซึมซ้ำเลย
วางกันเกลือน
แล้วเดี๋ยวไง พอถ่ายอย่างนี้ปั๊บ ถามแต่ Leatherman อีก
เนี่ย
Lansky ไม่ถามอีก
Lansky ไปถามอีก Lansky หรือแลนสกาย
นั่นไง
อ่าก็ว่ากันไป
แม่ยา
มันมีมีดก็มีมันโด่งดังมาจากที่ลับมีด
อยู่แพ ที่ซ้ำเล
ขายดีที่สุดในโลก
เขาคาผ้าไหม
ตอนนี้มาเป็น hand tool ก็มีเล็กๆราคาห้าร้อยกว่าบาทไม่แพง
จ้า
ผลิตที่จีนแน่นอนไม่ต้องลุ้น
อืม
มีมีดเล็กมีไขควงเล็ก คือคือแม่งก็มีพื้นฐานอะเหมือนกันอะใช้งานได้ทั่วไปแหละ
อืม
คุณภาพเหล็กก็ตามราคาเนาะ
อืม
งานประกอบก็ตามราคาเนาะ
อืม ราคาเท่าไหร่นะ
ดูราคาก่อนห้าร้อยเก้าสิบ
นั่นไง
โอเคแล้ว
ผมกำลังจะบอกอะไรรู้ป่ะ
ได้มีดได้อะไรมาแล้ว
เพื่อนๆที่ทำให้เช่าเครื่องเสียง พวกช่างเทคนิค พวกอะไรอย่างเงี้ย
เล็กๆเนี่ย
ซื้ออย่างนี้ไปพอ เพราะว่าในวันงานตอนที่คุณใช้จริงอะ
อืม
โอกาสที่เครื่องไม้เครื่องมือคุณจะหายมีสูง
อืม
ถ้าคุณซื้อ Leatherman ไปนะ เย็ดแม่ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลย นั่งระวังเครื่องมือหายกันอย่างเดียวเลย
นั่งระวังมือหายกันอย่างเดียวเลย
เออ แต่ซื้ออย่างนี้ไปอ่ะ เพราะคุณจะต้องบิดต้องอะไรนิดนิดหน่อยหน่อยๆอะไรเยอะแยะมากมายอ่าฮะ
งานเล็กๆน้อยๆ และที่สำคัญใช้เสร็จเก็บให้เป็นที่เออไม่ใช่วางเกลื่อนก็โทษใครไม่ได้ก็ต้องโทษมึงอ่ะใช่ไหมก็โอเคราคาไม่แรงลดเกรดวัสดุลงมามันแค่พอใช้ได้หนีบนั่นหนีบนี่เล็กๆแต่ถ้างานใหญ่ก็เรียกพวกมาเฮ้ยเอาชุดเครื่องมือพี่มาดิเออแต่นี่แค่แบบแค่บิดแค่แบบ
เก็บ อืม เออ อืม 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 น่ะ นั่นไง เออ
เฮ้ยพี่ซ่อมตรงนี้แจ็คเจ็คมันเสียก็นิดนึง
แต่ไม่ไม่ใช่ว่ามึงแบบเรียกชุดเครื่องมือชุดใหญ่มาเพื่อเปลี่ยนปลั๊กไฟอันเดียวนี้เขากระทืบกันยับเลยนะ
ถือมีดมาดีกว่ามาปั๊บพี่คะดูเออเออเออ
<laughs> เออ
เออดีกว่าแล้วราคาก็ไม่แรง
เออ รอเลย เออ
นะครับแต่
มันมีซองไหมครับเฮีย
ซองไม่มีหรอก
ซองไม่มีแต่คุณสามารถมาหาซื้อซองทั่วไปอะหรือว่าถ้าไซส์ขนาดนี้นะ ใส่กระเป๋ากางเกงก็ได้
ใส่กระเป๋ากางเกงไป
เออ
เออพอแล้วราคาไม่แรงเออคุณประโยชน์
เออ ครับผม
คือมันสารพัดประโยชน์แหละแล้วก็ราคาไม่แพงเนาะเอาไปใช้กันไม่ได้ไปคุย
ครับ ครับผม
ถ้าเอาไปคุยไปครับกันก็เอาตัว limited กันไปซื้อไปเลยให้เอาให้เละเทะเอาไปคุยกัน
เออ เออ
นี่เอาไปใช้ช่างไฟอ่ะ
เออ
พื้นฐานทั่วไป
เออ
ตัวไปไม่ต้องแบกไขควงมาเปิดมาเป็นตับอย่างนี้เดินกันที่หนักขาที่ไหนแค่นี้พอแล้วไม่พอปั๊บโทรศัพท์เรียกพวกมาเฮ้ยน้องเออ
เออ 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 เฮ้ยน้องลีโอมาสองขวดดิเฮ้ย
ไอ้นี่แหละครับพี่
<laughs>
อ่ะลองดูแล้วกันแลนสกายแลนสกี้มี hand tool ด้วยนะครับ
เจ้า
นี่ครับผม